พานาคฤกษ์อายุ 72 ตอนนี้พี่เป็น เส้นเลือดตีบ ขึ้นสมอง <coughs> แล้วก็นิ้วชา แล้วก็เป็นริดสีดวงด้วย แล้วได้มาเจอเดเลน่า แล้วก็ได้น้องสาวเอามาให้ทาน แล้วรู้สึกว่ามันก็ตอบโจทย์ดี ทานไปสัก 4-5 ขวด ก็รู้สึกดีขึ้น เพราะดีขึ้นเพราะวันที่ร้อนบนหัวน่ะ ก็หาย มันไม่ร้อนรู้สึกว่าดีขึ้น ไม่ร้อนแล้ว ที่มือที่อะไรก็เมื่อก่อนนะชาที่นิ้ว แล้วก็ร้อนเหมือนกับพริกถูกพริกนะ แล้วก็เอาล้างถ้วยล้างจานมันก็ร้อน ก็มันก็เย็นนิ้วชาเย็นไปเลย ก็อยู่ๆมาพอได้ทานตัวนี้ขึ้นมา ก็หายไปตอนไหนแล้วล้างถ้วยล้างจานได้ มันอัศจรรย์มากประมาณสักขวดเล็กประมาณ2 ขวด ตอนแรกไม่รู้สึกอะไรก่อนนะ แต่ว่ามันรู้สึกก็เมื่อยไปทั้งตัว ฉันก็ไม่รู้ทำไงที่มันเมื่อยไปทั้งตัว สงสัยว่ากระทุ้งโรคขึ้นมา ปวดเมื่อยทั้งตัวเลยฉันว่าเนี่ยฉันทำงานไม่ไหวแล้ว ถ้าปวดอย่างนี้พออยู่สักวันสองวันมันก็หายไปอัศจรรย์มันหายไปได้ยังไง เป็นมาหลายปีแล้ว ไปหาหมอนี่รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายสักที ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไง หมอนัดก็ต้องไปทุกที โรคหอบก็มี ถ้าว่าไม่ได้น้องก็โอ้ยหอบนี่ต้องใช้ยาดมตลอดทางว่าจะไปไม่รอดแล้ว ฉันว่าต้องตายคราวนี้แหละ ก็กินตัวนี้มา มันก็รู้สึกดีทำงานทำอะไรได้ไม่เหนื่อยไม่หอบ น้ำเดอเลน่าเนี่ยมาเจอแล้วดีจริงๆ สุดยอดมากๆเลย